นายประภัตร โพธสุธน วันนี้นายทัชกร หัตถาทยาประกอบไปด้วย 23 อำเภอ 188 ตำบล ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากโรคระบาดลัมปีสกิน
ขอโอกาสนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนท่านสุภาพชวนชัยวงศ์ครับ
และดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กระทรวงการคลังกำหนด
ทุกคนก็ไม่รู้จัก มารู้ตรง ผู้แทนราษฎรก็ไป ชี้แจงแล้วก็ไปกล่าวในที่ประชุม ท่านนายกบอกเท่าไหร่เท่ากันเพราะเขาเดือดร้อน เงินของประชาชนเงินนี่ต้องทำให้การเยียวยาครั้งนี้ช้าออกไป 1 ปีพอดี ท่านนายกมีปัญหาเลยพอเงินออกปั๊บ บอกปั๊บ ผมเข้าใจ วันนี้คือการเก็บออมสินเอาไว้ พี่น้อง10 ตัน เอาไปฝากญาติเราที่ไหน ในคุก
ปรบมือเลยครับ ขอเสียงปรบมือความปรารถนาดีนะครับที่มาช่วยเหลือในส่วนของ
ข้างล่างยืน
ข้างล่างยืน
ยืน เวลาผมนับ1 2 3ท่านต้องตอนรับเงินนี้ท่านเป็นเสียง มาเลยมาเลย บอกผู้ว่าด้วยเริ่มต้นวันนี้ต้องขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงาน ที่ได้ร่วมกันนะครับวันนี้เราสามารถมาเยียวยาให้กับพี่น้องเกษตรกร ที่ เลี้ยงวัวเป็นโรคลัมปีสกินนะครับ เป็นเงินวันนี้105 ล้าน ของจังหวัดบุรีรัมย์ อันนี้ก็ถือเป็นเงินที่จะเขาไปดำเนินชีวิตต่อ โดยการที่ไปทำมาหากินต่อไปคราวนี้ ท่านนายกเองท่านก็เป็นห่วงท่านก็มีการอนุมัติเงินเริ่มมาอีก 30,000 ล้าน เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเรียกว่าโครงการสานฝันสร้างอาชีพ โครงการเนี้ยมันดีสำหรับทุกคนเพราะว่าขณะนี้การจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ยมันยาก แต่โครงการนี้ง่ายไม่เหมือนกับโครงการต่างๆเพียงแต่ท่านหาคนมาค้ำประกันเพียง2 คน แล้วก็ได้เงิน แต่ไม่ใช่ได้เงินไปเลยนะครับต้องถามเลยว่าจะเลี้ยงหรือจะปลูกหรือจะ เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง เราจะมีเจ้าหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับมีปศุสัตว์อำเภอเกษตรอำเภอ ประมงอำเภอหรืออาชีพอะไรก็ได้ แม้แต่ไป กู้เอามาค้าออนไลน์ก็ได้ ขอให้เป็นอาชีพกันแล้วกัน ให้มีรายได้มันมีรายได้ที่เห็นชัด ดังนั้นโครงการเนี้ย ต้องการให้เร่ง รีบเพราะภายใน3 เดือนเนี่ย4 เดือนเนี่ยมันจะแล้งอีกครั้งหนึ่ง
จังหวัดมีกรอบแนวทางดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับในเรื่องของเงินทุนเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับแหล่งเงินทุนนะครับเราจะตั้งคณะกรรมการนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนเพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และของรัฐบาลต่อไปครับ
คาดว่าโครงการนี้จะช่วยเยียวยาพี่น้องเกษตรกรได้ดีขนาด
โครงการนี้จะช่วยพี่น้องเกษตรกรได้ดีครับเพราะว่าการเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่มีดอกเบี้ยในราคาต่ำเนี่ย ก็จะทำให้ประชาชนเข้ามีทุนในการประกอบอาชีพแล้วก็ โครงการนี้จะมีตลาดรองรับให้พี่น้องเกษตรกรด้วยก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ได้มีอาชีพนะครับในช่วงฤดูแล้งครับผม ครับ